วันนี้ก็มากลางแดดเลยครับ มาที่เกี่ยวข้าว หาวันนั้นแหละครับโรงแขก วันนี้เราจะมามัดนะครับสอนวิธีการมัดตอกนะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่นะครับ ครับจับตอกนะครับ นะครับ นี่ครับ เมื่อก่อนจะอย่างนี้นะครับนี่ มัดหัวจะเกี่ยวอยู่อย่างนี้นะครับ เมื่อก่อน มัดแบบนี้นะครับ นะครับเสร็จแล้วครับ ดู ต่อไปครับ เราจะมัดแบบใหม่ให้ดูนะครับ จะมัดยังไงนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่า ขอนข้าวอยู่ไหนนะครับ นี่นะครับ การมัดแบบใหม่กันครับ นี่ครับจับให้สั้นนะครับ แล้วก็รีดเข้าไปครับ ครับ จะมัดแบบใหม่นะครับนี่ครับ นี่คือแบบใหม่นะครับ นี่ครับนี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ไปครับ การมัดตอกครับ ก็จะประมาณนี้ครับมัดตอก ว่าจะมัดฟางให้ดูด้วย แต่ว่า มันสายเกินครับ มันแห้งแล้วมัดฟางไม่ได้นะครับ น่าจะพอได้อยู่ อ้าว ตอกไม่ดีครับ ตอกขาดนะครับ ครับ ตอก ที่เหลือมากเลย พี่น้อง ครับ การมัดข้าวจะได้ง่ายครับ เราไม่ตัวมัวต้องไปบี้กันอยู่นะครับ ไม่ต้องบี้ไม่ต้องพันนะครับ จับให้แน่นครับนี่แล้วก็หมุน นะครับ สองรอบพอ อยู่ครับ <laughs> มีการมัดต่อแบบง่ายๆนะครับ สบายสบายครับ ดึงให้แน่นนะครับ บี้ แล้วก็มัด นะครับ นี่ แต่ทิ้งขว้างทิ้งหงายก็ได้เหมือนเดิมครับ ครับ มันจะอยู่นะครับ มันก็จะไม่บี้ครับ สองรอบพอ นะครับ แบบนี้เลยครับ ไปครับ นี่ครับ การมัดตอกแบบ ใหม่นะครับ ซึ่งโบราณก็จะไปบี้ใส่เข่า อยู่นะครับ ดึงกว่าจะได้ พันกว่าจะได้ม้วนนะครับ นี่ครับแบบโบราณนะครับ ต้องม้วนอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะช้านะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะง่ายนะครับเนี่ย แค่นี้เองนะครับ สองรอบ พอจบ ง่าย การมัดแบบเร็วนะครับ ใหญ่แค่ไหน เราก็ไม่กลัวครับ ครับ ถามว่าแน่นไหมก็แน่นนะครับ สบายสบายครับ นี่ครับคือการ มัดข้าว แบบแน่นหนาครับ ซึ่ง แบบเกี้ยว นะครับ หัวมันจะต่างกันนะครับ อันนี้จะพันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แต่แบบ ที่เกี้ยวมันจะไม่พันอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันจะบางๆนะครับ ซึ่งรูปแบบการพันการเกี้ยวก็จะแตกต่างกัน ครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ กดกระดิ่งจะได้ทันคลิปใหม่ๆในคลิปของผมนะครับ ขอ ไปมัดต่อนะครับตากแดดครับ10 โมงครับมัดข้าววันนี้ครับ ขอไปมัดต่อทีหลัง ให้เสร็จดีกว่าครับเพิ่งมานะครับ <laughs> เจ้าของนาก็เพิ่งเอาตอกมาครับ เพิ่งจะได้มัดเองนะครับ ว่ากันไปครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ครับไปมัดให้เสร็จ ก็มีหลายฝอนอยู่ประมาณสัก200อยู่มั้ง นะครับ200มัดนี่แหละนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ ฝากเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ